ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูอีกร้านหนึ่งกันนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
จะเล่นทำค่ะ
ซื้ออย่างคะ
ชื่อแม่เรศรีค่ะ
วันนี้แม่เรือสีเนี่ยขายอะไรบ้างคะ
ขายน้ำมันเขียวยาหม่องกะปิ แผ่น
ค่ะ
แชมพู ยาสีฟัน ข้าวสาร
ค่ะ สินค้าพวกนี้เนี่ยมาจากไหนคะ
จากหินผาฟ้าน้ำค่ะ จากชุมชนหินผาฟ้าน้ำ
ค่ะแล้วอันนี้นี่มากันกี่คนคะ
มากัน13คนค่ะ
ค่ะแล้วตลาดเนี่ยไม่ได้จัดมาประมาณ3 ปีอะค่ะแล้ววันนี้ที่คุณยายมาขายเนี่ยคุณยายมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยก็ประทับใจไง โอ้ยยังเมื่อเช้านี่เห็นเขายืนเคารพอะไรนะพระบรมอะไรอ่ะเขาร้องเพลงอะไรฮะ เรียกไม่ถูกอ่ะ
เออ ขอร้องเพลงสรรเสริญค่ะ
เออโอ้ยประทับใจหลาย
ค่ะแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับคนซื้อผู้ซื้อไหมคะ
ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงเพราะว่าเห็นเขาแล้วเขาก็แบกเอาแบกเอาอยู่เนี่ย
ค่ะ งั้นก็อยากจะให้เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้มาให้มาร่วมงาน
มาร่วมงาน
อ้าวก็มาเนี่ยเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่มันมี อาหารก็สปายะ บุคคลก็สปายะที่อยู่ก็สปายะใช่ไหม เออดีมากเลยนะ เป็นคนที่มาร่วมงานนี่ก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะ ไม่มีทะเลาะวิวาทกันเนาะ คนมาจัดงานนี่ก็นี่อาหารนี่สุดยอด
ค่ะ
ก็ประทับใจนะเห็นพวกหนูๆมาทำ
ค่ะ ขอบคุณมากนะ
ก็มีคนยุคใหม่พวกยายนะยุคเก่าแล้ว
ค่ะ ก็ขอบคุณ
เอา ให้พวกเธอโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
สวัสดีปีใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ
เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็
เดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปกันนะคะ